โรงเรียนบ้านสำโรงหัวนาโนนจันทร์หอม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ตั้งอยู่เลขที่ 111 หมู่ที่ 8 บ้านสำโรง ตำบลห้วยเตย อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม มีพื้นที่ทั้งหมด 12 ไร่ มีเขตบริการ 3 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านสำโรง บ้านหัวนา และบ้านโนนจันหอม ปัจจุบันมีนางออนอุมาแสนมี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 18 คน แบ่งการจัดการเรียนการสอนออกเป็น 3 ระดับ ได้แก่ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 208 คน ผลงาน รางวัล และเกียรติบัตรที่ภาคภูมิใจของผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านสำโรงหัวนาโนนจันทร์หอม ผลการพัฒนาด้านกายภาพ โรงเรียนบ้านสำโรงหัวนาโนนจันทร์หอม ได้รับรางวัลรวมทุกด้าน น่าดู น่าอยู่ น่าทำงาน บริการประทับใจระดับดีเยี่ยม ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปีการศึกษา 2565 ผ่านเกณฑ์ในระดับดีมาก ได้ผ่านเกณฑ์การประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน ประจำปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีการศึกษา 2566 ปีที่ 2 ติดต่อกัน ผลการพัฒนาด้านผู้บริหาร ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก ประจำปี พ.ศ. 2565 ถึง พ.ศ. 2569 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางออนอุมาแสนมี ได้รับรางวัลผู้บริหารที่เป็นแบบอย่างที่ดีด้านคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณของวิชาชีพระดับดีเยี่ยม เนื่องในงานวันครูแห่งชาติครั้งที่ 68 ประจำปี พ.ศ. 2567 ได้รับการอนุมัติและแต่งตั้งให้มีคุณวุฒิผู้ช่วยหัวหน้าผู้ให้การฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือ ALT และมีสิทธิ์ประดับเครื่องหมายวุฒิแบบ 3 ท่อน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดคลิปสั้น สารคาม 3 โอเค เด็กสารคาม 3 ได้เรียนเรียนดีมีความสุข ประจำเดือนมกราคม ในเรื่องอ่านเด่น เน้นเขียนได้ ได้รับรางวัลคุณภาพดีมาก การประกวดผลงานคลิปวิดีโอเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ผลการพัฒนาด้านครู นายลิขิตกาลีพล ได้รับรางวัลทรงคุณค่า โอเบกอวอร์ดระดับชาติ ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการสอน ได้รับรางวัลชนะเลิศ รางวัลพฤหัสบดี ระดับจังหวัดมหาสารคาม และเป็นตัวแทนจังหวัดเข้าแข่งขันระดับภาค และได้รางวัลชนะเลิศระดับภาค นางสาว Saowanee Chaichowfa ได้รับโล่และเกียรติบัตรรางวัลระดับดีเยี่ยม การประกวดวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ประเภทครูผู้ใช้สื่อเทคโนโลยี นางอุษาราชมะโฮง นางสาวชนทิชาจอมทอง และนายพรพิษณุศรีพิมพ์ขัด ได้รับรางวัลครูดีเด่น เนื่องในงานวันครูแห่งชาติครั้งที่ 68 ประจำปี พ.ศ. 2567 ผลการพัฒนาด้านผู้เรียน ได้เข้าร่วมการประกวดหนูน้อยรักโลก ชุดรีไซเคิล ระดับชั้นมัธยมศึกษา งานของดีอำเภอกุดรัง ประจำปี พ.ศ. 2567 ได้รับรางวัลดังนี้ เด็กชายรณฤทธิ์ดวงจันโชติชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ได้รับรางวัลชนะเลิศ และนางสาวภัทราพรศรีพันธุง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เด็กชายชัยวราชสุขสำราญ เด็กชายธนพัฒน์อุดมทรัพย์ เด็กชายเสกสรรศรีวงกต และเด็กชายพานุวัฒน์สาสี ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 43 ประจำปี พ.ศ. 2567 รอบคัดเลือกตัวแทนเขตการแข่งขันกีฬาที่ 5 กีฬาเปตอง รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานี ฝึกสอนโดยคุณครูพรพิษณุศรีพิมพ์ขัด เด็กหญิงบุษบาหาสุข เด็กหญิงภัทราพรศรีพันธุง เด็กหญิงธนพรศรีแสก เด็กหญิงสุกัญญาแซ่ลี และเด็กหญิงชุติการวรรณสิงห์ ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศการประกวดสรพัญญะทำนองอีสาน ระดับชั้นมัธยมศึกษา ครั้งที่ 4 เนื่องในงานประเพณีวันสุนทรพิพิธบุญคูณลาน ของดีอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ประจำปี พ.ศ. 2566 ผู้อำนวยการออนอุมาแสนมี และคณะครู นำนักเรียนโรงเรียนบ้านสำโรงหัวนาโนนจันหอม เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 71 ทั้งหมด 38 รายการ สรุปผลได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองจำนวนทั้งสิ้น 14 รายการ ผลการพัฒนาด้านชุมชน ชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานต่างๆ ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา เช่น มอบทุนสนับสนุนการศึกษา มอบอุปกรณ์การศึกษา และชุมชนได้มีการเข้าร่วมกิจกรรมกับสถานศึกษาอยู่เสมอ จนโรงเรียนได้รับความไว้วางใจ ความเชื่อมั่น และการยอมรับในการจัดการศึกษา ส่งผลให้จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นในทุกปีการศึกษา ตั้งแต่ปีการศึกษา 2562 ถึงปีการศึกษา 2566 และมีผลการจัดการศึกษาที่เป็นที่ประจักษ์ ส่งผลให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ศึกษาดูงานของหน่วยงานต่างๆ